จะทำอย่างไรให้หลวงปู่เมตตา นะคะ เพื่อนๆคงอยากจะให้เป็นที่รักและก็เมตตา ของหลวงปู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าหลวงตาบอกว่าถ้าอยู่กับหลวงปู่ได้ตลอดเวลาเนี่ยเราขออะไรก็ได้หมดเลยนะคะ ถ้าหลวงปู่จะเมตตาเราก็อย่างที่หลวงตาท่านสอนนั่นแหละค่ะ ไม่ดื้อไม่ซนสวดมนต์ทุกวันนะคะ เพื่อนๆจะทำได้ไหมเพื่อนๆจะเลิกขี้เกียจไหมอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นเด็กดีนั่นแหละค่ะพี่ษรอยากจะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์นะคะ ที่พี่ษรอยู่กับหลวงปู่มาเนี่ย อย่างที่บอกว่าหลวงปู่เมตตามากจริงๆหลวงปู่เมตตาลูกหลานทุกคนเลยค่ะ หลวงปู่ท่านมีเมตตาเป็นที่สุดไม่มีประมาณนะคะ ทั้งหลวงปู่หลวงตาของเรานี่แหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆสัมผัส ได้นะคะ เพื่อนๆมีบุญสัมพันธ์หรือเรามีสายเลือดของหลวงปู่เป็นลูกหลานพรหมปัญโยเนี่ยนะคะ จะสัมผัสได้เลยว่าความเมตตานั้นไม่มีประมาณเลยนะคะ เพื่อนหลายคนถามพี่ษรมาเยอะเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเห็นหลวงปู่ยิ้ม หรือว่าหลวงปู่กระพริบตานะคะ หลวงปู่ขยับอะไรอย่างนี้ก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะสัมผัสได้ด้วยอาการแบบไหนนั่นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ดีใจได้เลยว่านั่นแหละก็คือเราสัมผัสนามธรรมของหลวงปู่ผ่านรูปธรรมก็คือผ่านภาพนะคะ แสดงว่าจิตเราจดจ่ออยู่ตรงนั้นแล้วถูกไหมคะ เราก็สัมผัสหลวงปู่ได้ นั่นก็คือความก้าวหน้าในการสวดของเรา แต่ถามว่า จะเห็นได้ตลอดไหมไม่ตลอดหรอกค่ะแป๊บเดียวนะคะ ซึ่งตอนแรกๆยากมากเลยใช่ไหมคะ คนที่มาสวดใหม่ๆ แล้วกว่าจะเห็นหลวงปู่ยิ้มเนี่ยเป็นความใฝ่ฝันของเราเลยนะคะ ว่าเมื่อไหร่หลวงปู่จะยิ้มใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราไปตั้งใจตั้งใจมองตั้งใจจ้องตั้งใจคิดอย่างเงี้ย หลวงปู่ไม่มาหรอกค่ะหลวงปู่ไม่ยิ้มหรอกค่ะหลวงตาบอกว่าต้องแบบสวดให้เพลินนะคะ แล้วก็เพลินๆไปบางทีก็เหมือนมองบ้างไม่มองบ้าง คืออย่าไปอยากอะค่ะอย่าไปอยากเห็นแล้วก็อย่าไปจ้องนะคะ แต่ถ้าไม่อยากเลยก็ไม่เห็นอีกนะคะ คือมันจะต้องปรับสมดุลนะคะเขาเรียกว่าต้องจูนนะคะ เราจะรู้ได้ก็คือเราต้องสวดมนต์ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นพยายามมีสมาธินะคะ อยู่กับภาพหลวงปู่ อยู่กับบทสวดให้เยอะๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสังเกตจุดนี้นะ จุดที่เพื่อนๆเห็นภาพหลวงปู่ ยิ้มหรือว่าขยับนะคะ แล้วเพื่อนๆสังเกตอารมณ์ตรงนั้นของเพื่อนๆตอนนั้นนะคะ ว่าเป็นสมาธิถูกไหมคะให้สังเกตว่าตรงนั้นนะเราสวดแล้วเรารู้สึกอย่างไรนะคะ เราถึงสัมผัสหลวงปู่ได้ จิตจะแวบไปละ จิตมันก็แวบไปแวบไปอย่างเงี้ย มันจะไม่กลับมาตลอดหรอกค่ะ ทีนี้เราก็จะเริ่มอยากอีกแล้วอยากให้หลวงปู่ยิ้มตลอดอย่างเงี้ยนั่นนะคะก็จะไม่เห็นหรอกนะ ทีนี้เพื่อนๆต้องสวดไปเบาๆสบายๆแล้วถ้าความรู้สึกนั้นกลับมาอีก หลวงปู่ก็จะยิ้มอีกถูกไหมคะ ทีนี้พยายามนะคะจำพอจำเสร็จก็ทรงอารมณ์นั้นให้ได้อยู่นานๆนะคะ ให้อยู่กับหลวงปู่ให้นานๆ มันก็จะเหมือนกับที่พี่ษรบอกว่าให้มีสมาธิจดจ่ออยู่กับบทสวดในระหว่างวันที่จิตเราแวบไปอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องดึงกลับนะคะ เหมือนกันเวลานั่งสวดแล้วมองภาพหลวงปู่อะค่ะ พอเห็นหลวงปู่ยิ้มแล้ว หลวงปู่หายยิ้มแล้ว นั่นแสดงว่าเราก็ไม่ได้อยู่ตรงจิตเราก็ไม่ได้อยู่กับหลวงปู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะคิดนู่นคิดนี่สารพัดแล้วค่ะ เราก็ต้องดึงกลับมาแล้วก็พยายามให้อยู่ในอารมณ์ที่ อยู่กับสติอยู่กับภาพหลวงปู่เหมือนเดิมนะคะ ตอนแรกก็จะต้องฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเมื่อไรที่เพื่อนๆมองเห็นภาพหลวงปู่ ยิ้มได้ตลอดเนี่ยค่ะเพื่อนจะบอกว่าโอ้โหหลวงปู่ยิ้มเยอะจังเลย <laughs> หลวงปู่ยิ้มตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความสุขแล้วก็อยากคุยอะไรกับท่าน อยากบอกอะไรกับท่าน อยากขออะไรก็ขอได้นะคะ ทีนี้พี่ษรจะบอกว่าในอารมณ์ที่ความรู้สึกที่เราสัมผัสหลวงปู่ เวลาที่เราจดจ่อแล้วภาพที่เห็นนะคะ หลวงปู่เหมือนมีชีวิตเลยเหมือนเราไปนั่งกราบท่านอยู่ต่อหน้าเลยนะคะ แล้วก็ เหมือนเป็น ยังทรงธาตุขันธ์อยู่อะความรู้สึกตรงนั้นนะคะ คือในภาพอะค่ะจะไม่เหมือนภาพเลย จะเหมือนหลวงปู่องค์จริงมากทั้งๆที่ เราก็ไม่เคยเห็นหลวงปู่องค์จริงถูกไหมคะ แต่ในความรู้สึกนั้นน่ะก็คือเหมือนเรานั่งคุยกับหลวงปู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสัมผัสตรงนี้ได้นะคะ เพื่อนๆจะมีความรู้สึกเหมือนที่หลวงตาสอนเลยว่าก็คือนามธรรมของหลวงปู่ที่เราสัมผัสได้ถึงความเมตตาเนี่ยแหละค่ะ คือไม่อยากไปไหนแล้วอ่ะอยากนั่งคุยกับหลวงปู่ตลอดเลยอย่างเงี้ยนะคะ พี่ษรเลยอยากจะบอกให้เพื่อนๆนะคะ พยายามฝึกนะคะ เอาเทคนิคที่พี่ษรบอกนะคะ ไปทำดูนะคะ แล้วส่วนน้องๆที่ถามมาบอกว่าแล้วหลวงปู่ยิ้มหรือหลวงปู่กระพริบตาเนี่ยหมายความว่ายังไงนั่นนะคะก็คือจุดที่จะต้องฝึกเนาะคือเรารู้แล้วว่าเราสัมผัสหลวงปู่ได้แบบนี้แล้ว แต่มันได้แวบเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าหลวงปู่ยิ้มแล้ว ขอหวยเลยโชคดีเลยมันจะได้อย่างงี้ก็ไม่ใช่นะ คือต้องฝึกนะ ต้องฝึกให้สัมผัสตรงนี้ให้ได้นานๆนะคะ ทีนี้แหละนี่คือหลวงปู่หลอกเราอย่างนี้อย่างที่หลวงตาบอกนะ หลอกเราให้อยู่กับท่านนะ แล้วเราก็จะรู้ไปเองนะคะ อันนี้เทคนิคนะคะลองนำไปฝึกกันดูนะคะ